ไปกันที่ชลบุรีค่ะก็เริ่มแล้วนะคะสำหรับการเปิดใช้มอเตอร์เวย์ฟรีตั้งแต่เที่ยงคืนวันนี้ถึงวันที่ 4 มกราคมนะคะโดยที่ด่านบริการค่ะก็ยังคุมเข้มเหมือนเดิมนะคะแต่ไม่เน้นเรื่องการตรวจแอลกอฮอล์ค่ะ เป็นภาพบรรยากาศบนถนนทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 กรุงเทพชลบุรีพัทยาและทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 บางปะอินบางพลีพระประแดงต่างระดับบางขุนเทียนที่เปิดให้บริการฟรีตั้งแต่เวลาหลังเที่ยงคืนวันนี้ของวันที่ 30 ธันวาคมนะคะถึงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 4 มกราคมค่ะเพื่อสะดวกรวดเร็วในการเดินทางในช่วงเทศกาลดังกล่าวโดยผู้ใช้ทางสามารถติดตามการรายงานสภาพจริงของการจราจรออนไลน์แบบเรียลไทม์นะคะผ่านแอปพลิเคชัน M Graphic Thailand Highway Graphic และ QR Code รวมทั้ง Facebook นะคะศูนย์บริหารจัดการจราจรและอุบัติเหตุกรมทางหลวงค่ะโดยกรมทางหลวงขอความร่วมมือผู้ใช้ทางชีวิตวิถีชีวิตใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุขับขี่ด้วยความระมัดระวังปฏิบัติตามกฎจราจรวางแผนการเดินทางล่วงหน้าเตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยของท่านและผู้ร่วมเดินทางค่ะนอกจากนี้นะคะทางหลวงยังได้จัดตั้งจุดให้บริการทั่วไทย 383 แห่งโดยได้บูรณาการร่วมกับตำรวจทางหลวงและหน่วยงานในพื้นที่ค่ะซึ่งภายในจุดบริการทั่วไทยจะมีเจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการประชาชนผู้ใช้ทางตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อป้องกันการควบคุมเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมทั้งจุดห้องน้ำบริการประชาชน 581 แห่งในพื้นที่หมวดทางหลวงทั่วประเทศนอกจากนี้ในจังหวัดชลบุรีทั้งเส้นทางหลักและเส้นทางรองแต่ละท้องถิ่นก็ได้ตั้งจุดบริการประชาชนให้บริการน้ำดื่มจุดพักคอยให้บริการประชาชนหากรู้ตัวว่าตัวเองรู้สึกเหนื่อยล้าจากการขับรถก็สามารถที่จะหยุดพักตามจุดต่างๆที่ทางภาครัฐมีไว้ให้บริการอีกด้วยค่ะโดยแต่ละจุดบริการในปีนี้จะเน้นการตั้งจุดตรวจโควิดและการลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมายหรือแรงงานที่มีการอนุญาตขออภัยค่ะที่ไม่มีการอนุญาตให้เคลื่อนย้ายแต่จะไม่มีการสุ่มตรวจวัดแอลกอฮอล์หรือเน้นจับเมาแล้วขับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหากผู้ขับขี่ผ่านจุดตรวจบริการแล้วมีอาการเมาแล้วจะถูกดำเนินคดีแต่อย่างใดค่ะ